สวัสดีชาวเศรษฐีทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ใหม่กันก็คือ อย่าลืมฉันนั่นเอง คือเราจะเอาตัวละครเก่าๆมาเล่น ตัวละครที่คิดว่าทุกคนน่าจะลืมไปแล้วก็คือวันนี้จะเป็น น้องซีโร่ของเรานั่นเอง ก็คือน้องซีโร่เข้ามา นานสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นเท่าไหร่ หรือว่าไม่ทำเว้นกันนะ ไม่รู้ แต่ว่าน้องมี skill ที่ ช่วยให้เราสามารถ victory ได้ง่ายเนาะ เพราะว่าไอ skill jetpack ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วไปไหนก็ได้อะมันมีอยู่ สาม ครั้งด้วยกัน ซึ่งมันถือว่าเยอะมากๆเลย เพราะว่าไม่เคยมีในความสามารถไหนมาก่อนนอกจากความสามารถตัวละคร ประกอบกับ skill ของน้องที่ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋าเวลาที่เรากดใช้คู่คี่ แล้วน้องก็จะสร้างคู่คี่ได้เองด้วยเวลาที่เราก่อสร้างเนาะ แสดงว่าเราอ่ะจะสามารถใช้คู่คี่ได้โดยที่ เอ่อไม่จำกัดเลย ใช้ได้เรื่อยๆตราบเท่าที่เราก่อสร้างนะ เราก็จะเล่นมาเป็นเซตล้มก็จะเอา แปลนมุมแล้วก็แปรงทาสีมาเผื่อเอ่อเอาไว้ป้ายสีเมืองเขาอย่างนี้ ตอนนี้เราทำเมืองคู่ไปที่สีม่วงแล้ว แล้วก็ turn ของนาเดีย double สิบมาตัด สามารถวิกได้เร็วมากเลยนะ ถ้าตัวอะไรที่มันเล่นคู่กับแปลนมุมอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้องไดออนอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าแปลนมุมมันสามารถทำเมืองคู่ได้เลย ถ้าอยู่ใน เอ่อ ถ้ามันติดนะ ถ้าสมมติแปลนมุมมันติดอย่างเงี้ย แล้วก็กลับไปที่พื้นที่พิเศษ แล้วก็ไปก่อสร้างเมืองคู่ต่อได้ ตอนนี้นาเดีย น่าจะกลับไปเชิญเราไหม ไม่ เขามาตัดเมืองเรานะ เขาเล่นฉลาดนี่ นั่นแหละ ฉลาด นาเดียเอาจริงๆตรงตรงเลยนะ เกินเซิร์ฟมากตอนเนี้ย จี เอ็ม มาแจกมาแล้วแบบ แล้วเราเล่นแพ้ด้วยนะ ชอบเล่นแพ้บ่อยๆอ่ะ โอเค เราจะทอยเบิ้ลสอง เรามีคู่คี่นะ เราก็กดใช้ไปเลย เพราะว่าตัวนี้มันสามารถสร้างคู่คี่ออกมาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ทอยเบิ้ลสี่ คราวนี้แปลนมุมจะติดไหม ติด แล้วเราย้อนกลับไปทำเมืองคู่ที่สีแดงอีกครั้งหนึ่ง อืม แล้วก็ทอยห้า ไปทำเมืองตรงสีเขียวนะ ถ้าแปลนมุมติดเราก็จะกลับไปทำเมืองคู่อีก ติดไหม ไม่ติดแล้ว แล้วก็สร้างคู่คี่เห็นไหม เวลาที่เราก่อสร้างเราก็จะได้คู่คี่เพิ่มเข้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะมากๆเลย นาเดียทอยไป เบิ้ล เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ล ซื้อต่ออีกแล้ว ขยันซื้อต่อจริงๆ หมวกมังกรติดด้วยเขาเชิญเรา แต่ว่าเรามีโดนสร้างโล่สลับหลุมอยู่เนาะ ก็เลยถ้าเชิญครั้งเดียวก็คือไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าโจมตีต่อเนื่องอะไม่รอด เราต้องรีบจบวิกนะ นาเดียจะทอยอะไร นาเดียกดคู่ขี้อีกแล้ว ดูเปอร์เซ็นต์หมวกมังกรเขาขึ้น แสดงว่าเขากดคู่ขี้ ทอยเก้าไป เชิญเราไหม เชิญเราอีกไหม หรือว่าจะไปสร้างแลน เชิญอีกแล้ว แต่คราวนี้เชิญเขาไม่ติด เราทอยเบิ้ลสิบสองไป แม่นอยู่แล้วการคุมเต่าของเราอะถ้าเรากดคู่ขี้สักอย่าง ย้อนกลับไปทำเมืองคู่ที่สีส้ม ถ้าเป็นมุมติดก็คือชนะเลย นั่นแหละ แล้วเราก็กลับไป เห็นไหม ง่ายมาก โชว์ skill อะเอ โชว์ skill ยกเว้นค่าผ่านทางหน่อยละกัน แล้วก็ย้ายไปทำสีเขียว ไม่ต้องว้าวโลก ไม่ต้องว้าว ง่ายมาก ชนะง่ายมาก ทำไมทุกคนลืมตัวนี้ไป ไม่เอามาเล่นกันล่ะ ต่อไปเราก็มาเจอกับโอดินโต้คลื่น ใช่ น่าจะใช่แหละ ไม่ได้เห็นตัวนี้นานแล้ว ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าเนาะ แต่ว่ามี skill ยกเว้นค่าผ่านทางเยอะอยู่ ใช่ไหม สามครั้ง น่าจะสามครั้ง จี้เขาก็ อืม ตามนี้ เบิ้ลสี่ เขาเป็นสายอะไรอะสายวิกเหรอ น่าจะสายวิกแหละ มีผุดเมืองด้วย อ่า สุ่มคูปองลดค่าผ่านทาง ผู้เล่นใหม่อ่ะชอบแบบแปนแปนแปนแดงแปนอะไรอย่างเงี้ย ติดดีเกิน บางทีเราก็แบบรำคาญมันติดดีเกิน บางทีติดดีกว่าเลนมอนเตอร์อีกนะ เราเล่นไอรินสร้างแบบไม่ติดเลยอะรีบสร้างสีน้อง เราทอยสิบสองแล้วกัน ได้สิบ เห็นไหมแอนิเมชันก็สวยมาก กระโดดขึ้นอ่ะ พร้อมกับเสือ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 ดำ <laughs> ใช่ไหมเสือดำของเขา โอ้โห สุดยอด ตัวละครโหดขนาดนี้ victory ดีๆขนาดนี้ ไม่ต้องไปง้อดีออนหรอก เราทำเมืองคู่ต่อเลยนะ เอาจริงๆตัวอะไรที่เล่นกับแปนมุมแล้วมันออกดีอ่ะ มันก็สามารถ victory ได้เร็วนะ ครั้งหนึ่งแบบเคยเอานาเดียไปเล่นอย่างเงี้ย ใช้แปนมุมอ่ะ นาเดียจบวิกเฉยเลย เพราะว่ามันบางทีไดออนถ้าเล่นกับแปนมุมมันมันยิ่งจบวิกเร็วไง เพราะว่าน้องมี skill เอ่อผุดเมล็ดพันธุ์ แต่ว่าเล่นกับตัวอื่น ถ้าใช้เป็นมุมก็ถือว่าดีอยู่นะ ทอยเบิลสองไป หมวกเราแม่นมากอะ่ะ มันเป็นการทอยที่แม่นมากเลยนะ การทอยแม่นมันดีสำหรับสายวิก เบิ้ลสิบสอง ถ้าเรายิ่งทอยแม่นเรายิ่งมีโอกาสชนะเกมสูง อย่างบางคนทอยไม่แม่นเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ชนะหรอก ทอยไปตกเมืองเขาเงี้ย ไม่ชนะ เดี๋ยวเราจะโชว์ skill ยกเว้นค่าผ่านทางให้ดูนะ นี่ไง เห็นไหม ออกพร้อมกับป้ายสี ถ้าเอาป้ายสีมาปุ๊บ แล้วก็ได้รับการ์ดยกเว้นค่าผ่านทางอีก มันจะมีโอกาสได้รับการ์ด อ่า ส่วนลดหรือว่าการ์ดยกเว้นค่าผ่านทางเนาะ เวลาที่เราไปตกเมือง ซึ่งมัน combo กับ skill ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วไปที่ไหนก็ได้ของน้องอะ่ะ มัน combo กันมากๆ ตาสุดท้ายเราก็มาเจอกับไดออน เหมือนเขาจะเป็นตัวธรรมดา ไม่ได้แบบเป็นตัว dark เดี๋ยวเราจะตบตัวใหม่ให้ดูแล้วกัน <laughs> ตบได้อยู่แล้วแหละ อย่าดูถูกน้องนะ เพราะว่า skill ไอ้สุ่มเมล็ดพันธุ์มันน่ากลัวจริงๆเลย ถึงแม้จะเป็นตัวธรรมดา แต่ถ้าแบบเกมอวยอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ติดดี มันจะติดดีมาก ทอยห้าไปเหรอ แบบอย่าบอกจะจบคูณห้านะ น้องต้องจบ triple C triple หรือไลน์สิ อย่ามาจบคูณห้าเลย ทอยเบิ้ลสิบสองไป เราใช้คู่คี่ได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่จำกัดอยู่แล้วแหละ เห็นไหมแปลนมุมออกปุ๊บ เราก็สามารถย้ายไปพื้นที่พิเศษได้ แล้วก็มาทำเมืองคู่แบบนี้ เราสามารถจบวิกได้ไวมากเลยนะ ถ้าแปลนมุมออก เอาจริงๆเรามารีวิวแปลนมุมเนี่ย <laughs> ก็มารีวิว skill น้องไงว่าเออทอยแม่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็สร้างคู่คี่ได้ แล้วก็แบบยกเว้นค่าผ่านทาง มีสามครั้ง มันเยอะนะ สามครั้งอะ ถ้ามี skill recharge ด้วยนี่คือโกงมาก โอเค น้องไดออนยังไม่สร้างเถาวัลย์ เพราะยังเก็บชาร์จไม่ครบ เราทอยสี่ไป คราวนี้เป็นมุมจะออกไหม ไม่ออก สร้างคู่คี่ ทุกครั้งที่เราก่อสร้างเราจะได้คู่คี่ มันดีตรงนี้แหละ แล้วการทอยแม่นของเกมเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีนะ โอเค สลับหลุมไปแล้ว ทอยเบิลสิบสอง เราทำเมือง อ๋อ เราไปติดตรงเถาวัลย์เขาใช่ไหม แล้วก็ได้รับการยกเว้น เดี๋ยวเราจะมาตรงเมืองแลนด์มาร์คเขาอีกครั้งหนึ่ง อ้าว เขาวางหลุมดำไว้เหรอ สมองไปหมดแล้ว ทอยห้าไป ยกเว้นอีกไหม ไม่ยกเว้น บางที แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ออกนะ ทำใจเถอะเกมเนี้ย แล้วก็สร้างคู่คี่ แล้วก็ได้รับการ์ดยกเว้นค่าผ่านทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว ก็คือถ้าเราไปตกทุกเมืองของเขาอ่ะเราจะได้มีโอกาสที่จะได้รับการ์ดยกเว้นค่าผ่านทาง เอามาไว้พวก เอามาไว้กันสายลมได้เนาะ เพราะการ์ดยกเว้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะไม่โดนตัดการ์ดนางฟ้า ก็มันไม่ใช่การ์ดนางฟ้าไง นั่นแหละ ทอยสีไป ถ้าคราวนี้ jetpack ออกป้ายสีออกคือจบ บอกเลย เนี่ย ป้ายสีออก ได้รับการ์ดยกเว้นด้วย สุดยอดอะ แล้วก็ย้ายไปจบเกม เห็นไหม ง่ายมาก บอกเลย ง่าย ชนะตัวใหม่ด้วยเนี่ย สุดยอด